วันนี้ลุงโภชน์จะมาสอนการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุนะครับ จากเศษวัสดุคือ ตรงนี้เป็นใบไผ่ร่วงมาเยอะแยะรกบ้านลุงโภชน์ครับ วันนี้ลุงโภชน์จะมาสอนทำปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้เอง โดยที่ไม่ต้องกลับกองปุ๋ย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเกษตรมือใหม่สไตล์ลุงโภชน์นะครับ วันนี้ลุงโภชน์จะมาสอนการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุนะครับ จากเศษวัสดุคือ ตรงนี้เป็นใบไผ่ร่วงมาเยอะแยะรกบ้านลุงโภชน์ครับ วันนี้ลุงโภชน์จะมาสอนทำปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้เอง โดยที่ไม่ต้องกลับกองปุ๋ย วัสดุที่เราจะมีใช้เลย วัสดุที่เราจะใช้ก็คือหนึ่งละแน่นอน นะครับ วัสดุที่เป็นใบไม้ ใบหญ้านะครับ ที่ร่วงหล่นลงมาทำให้รกบ้านรกช่องนะครับทำให้มันสกปรกเราก็จะเอามาทำปุ๋ย อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ที่จะทำ อันนี้ลุงโภชน์จะใช้เป็น ขี้หมูนะครับ เป็นขี้หมู ขี้หมูตัวนี้ก็ผ่านกระบวนการหมักเอาน้ำไปใช้ฉีดมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นกากมัน เดี๋ยวเราเอามาไว้ทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็อุปกรณ์อันที่3ก็คือตะข่าย นะครับ ตะข่าย เป็นตะข่ายสำหรับ ใส่กองวัสดุที่เราจะทำเป็นปุ๋ยนะครับ ตะข่ายหรือจะเป็นตะเข่งนะครับ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าใครมีไม่มีตะข่ายมีตะเข่งแบบนี้ใช้แบบนี้แทนก็ได้นะครับ
Okay.
เราก็สามารถเอาไปทำใส่ปุ๋ย เอาไปทำปุ๋ยหมัก เอาไว้สำหรับ ใส่ต้นไม้ ใส่พืชไร่พืชสวนพืชนานะครับ แล้วเรามาดูวิธีทำกันเลย ลงมือทำกันเลยดีกว่าครับนะ
Okay.
ลงมือทำกันเลย เราก็ใช้เศษวัสดุนะครับ อันนี้เราใช้เป็นใบไผ่ ใส่อัดเข้าไปแน่นๆนะ กิ่งไม้ใช้ได้หมดนะครับ กิ่งไม้แห้งๆนะอัดลงไปแน่นๆใส่แล้วครับ ใส่ลงไปในนี้เลย ทำเป็นชั้นๆครับทำเป็นชั้นๆเดี๋ยวเราก็จะใส่กันเป็นชั้นๆ นะครับ สองตะเข่งแล้ว นี่อีก ก็พยายามใส่ให้ทั่วๆนะครับ เราก็กระจายให้มันทั่วๆนะครับ กระจายให้กองวัสดุนั้น ไปทั่วๆ อันนี้ผมใส่ไป3ตะเข่งนะครับ แล้วก็กระจายกองวัสดุให้มันทั่วๆ เอาเป็นไปได้ก็กดลงสักหน่อยนะครับ ให้หนาพอสมควร นะครับให้หนาพอสมควร นะครับ อันนี้ยังน้อยไปเดี๋ยวเราใส่อีกสักเข่งหนึ่งนะครับ มันได้อย่างนี้แล้วนะครับ ชั้นแรกนะครับต่อไปเราก็จะเอา ขี้หมู นะครับ ขี้หมู อันนี้ เพิ่งเอาขึ้นมาจาก การหมัก น้ำขี้หมู ซึ่งเอาน้ำขี้หมูนั้นไว้ไปฉีดมันสำปะหลัง นะครับ ก็จะ มีกลิ่นนิดหน่อย นะ เพราะขี้หมูเขา เวลาเขาถูกน้ำแล้วเขาจะมีกลิ่นเยอะมาก นะครับแต่ก็มีประโยชน์ครับ ประโยชน์เยอะเลย เราก็จะใส่ขี้หมูโรยลงไป ก็ประมาณสัก หนึ่งกระแป๋ง นะครับ หนึ่งกระแป๋งไงปูนนะครับ ประมาณหนึ่งกระแป๋งปูน อันนี้ ใส่ไป ครับประมาณหนึ่งกระแป๋งปูน จากนั้นนะครับเราได้แล้วหนึ่งชั้น เราได้แล้วหนึ่งชั้นนะครับเราก็ จะทำเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตรง ใบนี้ ใบ ลำไย นะครับโหร่วงเต็มเลย นะครับเสียดายนะครับ เอาใบลำไยใส่ หรือจะเป็นวัสดุอื่นก็ได้นะครับ ที่เป็น กิ่งไม้ใบหญ้า นะครับหญ้าสดก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแห้งหรือฟางข้าวก็ได้ นะครับ หรือฟางข้าวก็ได้นะ ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง กิ่งไม้ใส่ไปให้หมด นะมันจะได้ไม่รกบ้านนะครับ นะกองทิ้งไว้ก็ นานนะครับกว่าจะย่อยสลาย เนี่ยอย่างกองเนี้ยกองมาเป็นปีแล้วเนี่ยไม่เคยย่อยเลย มันไม่มีจุลินทรีย์เข้าไปช่วยย่อยนะครับ เดี๋ยวเรา ทำให้มันย่อย ใส่ไปทั่วๆนะครับ ใส่ไปทั่วๆ แล้วเราก็เดี๋ยวเราเกลี่ย นะครับเกลี่ยซะหน่อย นะครับ เก็บไป ก็ที่เกลี่ยเพื่อให้กองกระจายนะครับ ให้เศษวัสดุแล้วเนี่ยมันกระจาย ไปทั่วๆ กดลงไปหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็ได้วัสดุสัก3ส่วนนะครับ แล้วเราก็เอามูลสัตว์ใส่ อีกชั้นหนึ่ง ก็โรยมูลสัตว์ให้ทั่วๆครับนะ โรยให้เขาทั่วๆ อันนี้ฮะก็ เป็นชั้นที่2นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเศษวัสดุไม่เต็มบ่อก็ไม่เป็นไร นะครับก็เวลาเดี๋ยวต้นไม้ใบไม้มันร่วงลงมาอีกเราก็ค่อยเอามาเพิ่มมาเติม เสร็จแล้วนะครับพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็รดน้ำทุกวันนะครับวันละครั้งวันละครั้งวันละครั้ง ก็น่าจะประมาณสัก1 เดือนนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ผมทำตรงนี้จะเป็น1.50 เมตรคูณ1.50 เมตร ถ้าเต็มบ่อนี้เลยแล้วก็ย่อยสลายแล้ว น่าจะได้ปุ๋ยอยู่ประมาณเกือบเกือบตัน นะครับ ทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการทำ ปุ๋ยหมักเอาไว้ใส่สวนผักเอาไว้ใส่ต้นไม้ ไม้ผลนะครับหรือเอาไปใส่ในไร่นา นะครับเป็นปุ๋ยหมักอีกอย่างหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องกลับกองนะครับนะก็เป็นเทคนิคของ ทางด้านของมหาลัยแม่โจ้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำปุ๋ยหมักโดยที่ไม่ต้องกลับกองโดยใช้วัสดุพื้นบ้านที่มีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ลุงโภชน์ก็มาสอนทำปุ๋ยหมักเอาไปใส่ผักนะครับ หากท่านใดชอบก็ช่วยกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในช่องเกษตรมือใหม่สไตล์ลุงโภชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงโภชน์ก็ต้องขอจบ คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าลุงโภชน์จะมาสอนทำอะไรอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ